สวัสดีผู้ที่สนใจศาสตร์การออกกำลังกายด้วยไทชิทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูมลจะมาแนะนำการ warm up หรือว่าอบอุ่นร่างกายก่อนการฝึกไทชิค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าไทชิที่ดูเคลื่อนไหวช้าๆทำไมยังต้อง warm up อีก ต้องบอกเลยว่าจำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าไทชิก็คือการออกกำลังกายประเภทหนึ่ง และยังเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขามากๆด้วยค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง warm up เพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น ช่วยกระตุ้นและยืดกล้ามเนื้อให้พร้อมต่อการออกกำลังกาย และลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับการ warm up ในคลิปนี้นะคะ ครูมลได้รวบรวมเอาท่าต่างๆ มาประกอบกันไว้ เพื่อให้ทุกคนได้ขยับขับเคลื่อนร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้าเลยค่ะ ลองทำตามกันไปดูนะคะ ครูมลจะแนะนำรายละเอียดในแต่ละท่าก่อนนะคะ ส่วนการฝึกต่อเนื่องยาวๆ ไปดูในท้ายคลิปนะคะ ท่าแรกค่ะ เราจะเริ่มบริหารคอ 6 ทิศทางก่อนนะคะ เริ่มต้นจากการก้มค่ะ เวลาก้มให้ก้มเอาคางไปชิดหน้าอก เพื่อยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง จากนั้นกลับมาตรงกลาง เงยหน้าด้วยการยืดคางขึ้นค่ะ เราจะไม่ทำรุนแรงกับกล้ามเนื้อคอข้างหลังนะคะ แต่จะใช้การยืดคางขึ้นไปค่ะ กลับมาตรงกลาง ก้มลงค่ะ กลับมาตรงกลาง ยืดขึ้นค่ะ ระหว่างที่ยืนต้องแขม่วท้อง เก็บก้นกบตามหลักการของไทชิไว้ตลอดนะคะ ที่สำคัญปลายเท้าก็ต้องชี้ตรงไปข้างหน้าเป็นเลข 11 ด้วยค่ะ ท่าต่อมาของคอก็คือการหันค่ะ หันซ้าย ไม่ยกหัวไหล่ ให้ปลายคางไปขนานกับบ่า กลับมาตรงกลางค่ะ หันขวาค่ะ กลับมาตรงกลาง หันซ้าย กลับมาตรงกลาง และหันขวาค่ะ จากนั้นจะเป็นท่าพับคอค่ะ พับด้วยการเอาหูซ้ายไปหาไหล่ซ้าย โดยไม่ยกหัวไหล่ ทิ้งหัวไหล่ลงผ่อนคลายค่ะ สิ่งที่เราจะยืดคือกล้ามเนื้อคอฝั่งตรงข้าม ด้วยการพับหูลงไปให้ชิดบ่ามากที่สุด เช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็ไม่ยกนะคะ ลดหัวไหล่ลงค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ไปทางขวา หัวไหล่ทั้งสองข้างไม่ยก กลับมาตรงกลาง ไปทางซ้าย กลับมาตรงกลาง และไปทางขวาค่ะ จากกล้ามเนื้อคอจะไปสู่กล้ามเนื้อหัวไหล่ค่ะ เอามือทั้งสองข้างแตะไว้ที่หัวไหล่ของตัวเองนะคะ จากนั้นค่อยๆเคลื่อนมาข้างหน้า เอาให้ข้อศอกชิดติดกัน แล้วเคลื่อนขึ้นค่ะ เคลื่อนให้มือสัมผัสใบหู ยกข้อศอกให้สูง จากนั้นหมุนหัวไหล่ลง ด้วยการ บีบสะบักนะคะ บีบสะบักเคลื่อนแขนลง ข้อศอกชิดติดกัน เคลื่อนแขนขึ้น ยกข้อศอกสูง บีบสะบัก แล้วลดข้อศอกลง หมุนหัวไหล่ให้เยอะค่ะ ครูมลสาธิตให้ดูอีก2ครั้งนะคะ เขม่าท้องและเก็บก้นกบไว้ด้วย จากนั้นเราจะหมุนหัวไหล่กลับค่ะ เปิดไปด้านหลังแล้วบีบสะบักเช่นเดียวกันในการยกขึ้นนะคะ จากนั้นลดลงนำข้อศอกมาชิดติดกัน เราสามารถหายใจร่วมด้วยด้วยการหายใจเข้า หายใจออก เขม่าท้องเก็บก้นกบไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ อีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง หัวไหล่แล้ว ต่อไปจะเป็นสะบักค่ะ แขนซ้ายเข้ามาค่ะ แขนขวาตามค่ะ ซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่าง จากนั้นเปิดออกบีบสะบักเยอะๆ สลับข้างเอาซ้ายลงข้างล่าง ขวาขึ้นข้างบน แล้วเปิดออกด้วยการบีบสะบักค่ะ สลับกันไปมาแบบนี้ ขวาบน ซ้ายบน ขวาบน ซ้ายบน เวลายืดเหยียด ยืดเหยียดเบาๆนะคะ จากสะบักแล้ว เราจะมาที่ข้อมือกันค่ะ ครั้งแรกให้เราเอานิ้วโป้ง เข้าไปแตะที่ฐานนิ้วนาง แล้วกำมือทั้งหมดเข้ามาก่อน ตั้งข้อมือแบบนี้ แล้วหมุนข้อมือ หมุนเฉพาะข้อมือนะคะ ล็อกข้อศอกให้มั่นไว้ จากนั้นกลับกันค่ะ แบมือออกก่อน แล้วกำนิ้วเข้าไปก่อน แล้วเอานิ้วโป้งเข้าไปแตะที่นิ้วนางแต่อยู่ด้านนอกค่ะ คว่ำมืออีกครั้งหนึ่ง แล้วหมุนทวนกลับค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ตะกี้เราหมุนไปทางไหนก่อน ล็อกข้อศอกให้มั่นๆ แล้วหมุนเฉพาะข้อมือนะคะ จากข้อมือนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่ เอวและแขนค่ะ เท้าเอวแบบนี้ไว้ค่ะ มือซ้ายแตะหัวไหล่ขวา จากนั้นเปิดมือออกแล้วเอวไปด้วยนะคะ กลับมาตรง เปิดออกไปเอวด้วย หงายมือและคว่ำมือ บริหารข้อมือไปด้วยนะคะ บริหารข้อมือ แขนและเอวค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาแตะหัวไหล่ซ้าย เคลื่อนไปค่ะ หงายมือ คว่ำมือ ขยับเอวไปด้วย อย่าลืมว่าต้องเขมวท้องและเก็บก้นกบตลอดเวลานะคะ เอวแล้วเราจะไปย่อยืดหัวเข่า โดยยังต้องใช้แขนและมืออยู่ค่ะ เริ่มต้นให้เราย่อขาลงไปแบบนี้ แล้วยืดตัวพร้อมกับเคลื่อนแขนขึ้นค่ะ แขนหน้าคือแขนซ้าย แขนหลังคือแขนขวา ยื่นออกไปไกลๆนะคะ ย่อ แล้วยืดสลับแขนค่ะ ตอนนี้แขนขวาอยู่ข้างหน้า ย่อแล้วยืด ย่อแล้วยืด ย่อ ยืดมือแตะ ย่อ ยืดมือแตะ ย่อ ยืดมือแตะ ย่อแล้วยืดมือแตะ จากนั้นยังย่อยืดอยู่ แต่เป็นสองมือที่เคลื่อนมาข้างหน้าแล้วแตะ ย่อ ยืด แตะ ย่อ ยืด แตะ ย่อ ยืด แตะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ครูมลสาธิตให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันตอนท้ายคลิปค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาที่ขาด้วยการยืนข้างเดียวแล้วนะคะ เริ่มต้นเป็นท่า knee up แต่เราจะไม่ knee up ธรรมดาค่ะ เราจะเอาแขนเข้ามาช่วยด้วย ลองดูนะคะ ยกเข่าซ้าย ข้อศอกขวาค่ะ เอาไปหาเข่าซ้าย ยืดขึ้น สลับข้างค่ะ แล้วเราก็ทำต่อเนื่องแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เรายืดหดตัว ให้เรารักษากระดูกสันหลังให้ตรงไว้ ไม่ก้มงอแบบนี้นะคะ ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลย ให้ตัวตรงไว้ สิ่งที่เราจะขยับมีแค่ขากับแขนเท่านั้นค่ะ ลำตัวตรงไว้เลย โอเคค่ะท่าต่อไปก็คือท่า leg curl ค่ะเอาเท้าไปเตะก้นค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาท่า leg curl นี้นะคะหัวเข่าจะไม่ล้ำมาข้างหน้าแบบนี้เพราะถ้าทำแบบนี้ก็จะกลายเป็น knee up ค่ะ เราจะต้องให้หัวเข่าทิ้งลงไปที่พื้นเพื่อความถูกต้องนะคะ จะเป็น leg curl อย่างแท้จริง เอาละค่ะท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าเตะขาค่ะ ลองดูว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนและเวลาที่เตะขาห้ามก้มตัวลงไปเด็ดขาดลำตัวตั้งตรงเอาไว้นะคะเริ่มต้นจากการเตะเท้าซ้าย แล้วเอามือขวาไปแตะด้วยค่ะ สลับข้างกันไปแบบนี้ เตะสูงเท่าที่ตัวเองเตะไหว ไม่ต้องทำมากถ้ายังทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องรักษาการทรงตัวไว้ให้ดีด้วย ห้ามล้มลงไปเด็ดขาด รักษาแกนกลางของตัว ให้ตรงไว้ไม่ยุบตัวลงไป ต่อไปค่ะ จะเป็นท่าแตะส้นเท้านะคะกระดกปลายเท้าขึ้น ขาซ้ายมาค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ขาหลังนะคะ เคลื่อนมือขึ้นค่ะกลับมาตรงกลางขาขวาไปค่ะ สลับกันไปแบบนี้ น้ำหนักอยู่ที่ขาหลังนะคะ แตะส้นไปข้างหน้า แขนสลับกัน แตะส้นไปข้างหน้าแขนสลับกันค่ะ ท่าต่อมาจะเป็นการแตะปลายเท้าค่ะโดยจะยังใช้แขนเหมือนเดิม ขาซ้ายแตะปลายเท้าไปที่ด้านหลังน้ำหนักอยู่ที่ขาขวาคือขาข้างหน้านะคะเปิดแขนออกแบบนี้ค่ะหันฝ่ามือทั้งสองข้างออกไปด้วย จากนั้นถอยขาขวาแล้วเปิดมือค่ะ สลับกัน ซ้าย ขวา ถอยเฉียงเฉียง แยกออกไปข้างหลังนะคะ ต่อมาจะเป็นท่าแยกขาไปทางซ้ายและทางขวาค่ะ เอาแขนมาก่อน ทำเหมือนท่าแรกๆที่เราทำนะคะที่การบริหารสะบักเนาะข้อศอกซ้ายอยู่ข้างบนข้อศอกขวาอยู่ข้างล่างค่ะ แยกขาซ้ายออกน้ำหนักอยู่ที่ขาขวายกส้นเท้าขึ้นด้วยแล้วเปิดแขนออกแบบนี้ จากนั้นสลับกันค่ะแขนขวาอยู่ข้างบน ขาขวาไปเปิดแขนออกกว้าง เวลาเปิดเราไม่กระตุกแขนแรงๆนะคะค่อยๆเปิดออกไปค่ะ กลับมาซ้ายค่ะ เปิดน้อย ขวา เปิดมาก ซ้ายเปิดน้อย ขวาเปิดมากสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นท่าไขว้ค่ะและจะมีการบิดเอวเล็กน้อยถอยเท้าซ้ายไขว้ไปข้างหลังแล้ววางส้นเท้าลงยกแขนขึ้นค่ะสายตามองที่ส้นเท้าซ้าย สลับข้างค่ะ ขวาไขว้ ซ้ายไขว้ จะยืดสีข้างบริเวณนี้นะคะ ยืดสีข้างขวา ยืดสีข้างซ้าย วางส้นเท้าลงค่ะ ท่าต่อมาค่ะ เป็นท่ายกส้นเท้าสลับไปมา เป็นท่าท้ายๆแล้วค่ะ เหลือท่านี้แล้วก็ท่าเก็บลมหายใจอีกนิดเดียวเท่านั้นในท่านี้เราขยับแขนไปด้วยนะคะ แกว่งแขนไปมาแบบผ่อนคลายค่ะ ขยับส้นเท้าขึ้นลงขึ้นลง ท่าสุดท้าย หงายมือค่ะ แล้วเปิดออกเคลื่อนขึ้นข้างบนพร้อมกับหายใจเข้าขายังขยับอยู่ด้วยนะคะ หายใจออกคว่ำมือลดลงค่ะ หายใจเข้าหงายมือ หายใจออกยาวๆคว่ำมือลงเท้ายังขยับอยู่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ เอาละค่ะได้ขยับขับเคลื่อนตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้าแล้วนะคะครูมลสอนทีละท่าเพื่อให้รู้ว่าแต่ละท่าต้องขยับยังไงจากนั้นเราจะไปฝึกต่อเนื่องพร้อมกันแต่ละท่าเราจะทำ18 ครั้งนะคะ เริ่มต้นจากการปรับปลายเท้าให้เป็นเลข 11 ก่อน แล้วยกมือเท้าเอวค่ะ ไปที่คอก่อนเลยนะคะ ทำตามไปพร้อมกันเลย18 ครั้งต่อท่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 หันซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะพับหูซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ หมุนหัวไหล่ค่ะ หมุนมาข้างหน้า หายใจเข้า 1 หายใจออก เข้า 2 ออก 3 4 แขม่วท้องเก็บก้นกบนะ 5 6 บีบสะบักเคลื่อนแขนลงข้างหลัง 7 8 9 ครึ่งทางแล้ว 10 11 12 13 14 ข้อศอกชิดติดกัน 15 สู้เขา บีบสะบัก 16 17 ครั้งสุดท้ายค่ะ 18 ยังไม่หมดด้วยการที่ต้องหมุนกลับค่ะ บีบสะบักยกแขนขึ้น ข้อศอกชิดกันนับ 1 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนับ 2 3 ค่ะ 4 รักษาแกนกลางไว้นะ แขม่วท้องเก็บก้นกบ 5 6 ยกแขนสูง 7 ข้อศอกชิดติดกัน 8 9 10 11 12 13 อย่ายอมแพ้ค่ะ 14 ข้อศอกชิดติดกัน 15 ยกแขนสูง 16 17 และ 18 ค่ะ ท่านี้จะเบิร์นได้ดีมากๆค่ะ เอาละมาท่าต่อไปสะบักค่ะ ซ้ายอยู่บน 1 ขวาอยู่บน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ ข้อมือค่ะ นิ้วโป้งเข้ามาก่อน เก็บ คว่ำ หมุนค่ะ 1 2 3 4 5 6 ล็อกข้อศอกไว้แน่นๆนะคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ แบมือออก นิ้วทั้ง 4 เข้ามาก่อน นิ้วโป้งอยู่ข้างนอก คว่ำมือ หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 ขยับข้อมือ ไม่ขยับข้อศอกนะคะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ เท้าเอว เอว แขนและมือบริหารไปพร้อมกันค่ะ แขนซ้ายแตะหัวไหล่ขวา ไป 1 2 3 4 5 6 เอวด้วยนะ 7 8 หงายมือ คว่ำมือ 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 เปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาแตะไหล่ซ้ายหงายมือ คว่ำมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ต่อมาเป็นย่อยืดพร้อมกับแขนนะคะ แขนซ้ายอยู่ข้างหน้าค่ะ ย่อขาลง ยืดแล้วแตะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 สองมือต่อเนื่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ท่าต่อไป knee up ค่ะ เข่าซ้าย เข่าขวา 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ ต่อไปก็คือ leg curl ค่ะ เท้าเอวค่ะ 1 2 3 4 5 6 ระวังไม่ให้เข่าล้ำออกมาข้างหน้านะคะ 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าเตะเท้าสูงนะคะ ซ้ายก่อน 1 2 3 4 ล็อกตัวไว้ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ต่อเนื่องค่ะ ส้นเท้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 เอาปลายเท้าไปด้านหลังนะคะ 1 เปิดแขนออกด้วยนะ 2 3 4 กาง 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ค่ะท่าต่อมาก็คือแยกขาไปด้านข้างนะคะศอกซ้ายศอกขวาแยกขาซ้ายเปิดสั้น 1 ขวาเปิดกว้าง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ไขว้ขาค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ยืดสี่ข้างนะ 15 16 17 และ 18 ท่าต่อมานะคะ ยกส้นเท้าสลับไปมาแกว่งแขนไปด้วยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 ขายังขยับต่อเนื่องหงายมือค่ะหายใจเข้าท่าสุดท้าย หายใจออกคว่ำมือลง หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้เราทำ6ครั้งพอค่ะ ครั้งที่3หายใจออก ขยับขาไปด้วยหายใจเข้าครั้งที่4หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้าให้ลึกเลย และหายใจออกให้ยาว เป็นยังไงบ้างคะ Warm up กันให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นแล้วพร้อมที่จะไปฝึกไทชิกันต่อแล้วใช่ไหมคะ สำหรับบางคนที่อาจจะทำบางท่าไม่ได้ หรือว่าผู้สูงวัยที่ท่าไหนยากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะท่าที่ต้องใช้ขายืนข้างเดียว ให้ไปยืนชิดกำแพงนะคะ หรือว่าหาอะไรที่มั่นคงจับไว้ก่อนที่จะเคลื่อนไหว และท่าไหนที่ทำไม่ได้ ก็สามารถกระโดดข้ามไปได้เลยค่ะ อย่าลืมว่าความปลอดภัยของเรานั้นสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าหากใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่สมบูรณ์และเบิกบาน แล้วกลับมาพบกับครูมลได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ